โอ้โห skeleton อยู่ในบ้านจริงๆด้วยว่ะ
เช้าแล้วเป็นไงบ้างครูวันคืนแสนสงบ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเอาละตอนนี้ฉันก็กำลังเริ่มค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆตามสไตล์ฉันแต่พวกเธอจะไม่เห็นฉันหรอกเพราะฉันกำลังขุดอยู่ฉันรู้หมด
เฮ้ยขาย sugar cane ได้ไหมวะ
คุณจะขาย sugar cane อ่ะ
ลองดูดิเฮ้ยขายได้ขายได้1 20โอเคเราขายไป20อันก่อนแล้วกันนะจะดูว่าราคาเท่าไหร่
เอาละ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 
วันนี้น่าจะเปิดนะร้านอะ General Store
ร้านขายอาหารใช่ไหม ขายเมล็ดอะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีไปสำหรับเรา
วันช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยโอ้ยเราเริ่มทำงานหน้ามืดมีความตัวเหลืองๆนี่คือน่าจะไม่รู้โดนอะไรมา
เพราะ นายเป็นไงล่ะแต่ผมตอนนี้ผมเป็นเด็กตาเหลือกอยู่
โอ้ยเราหน้ามืดแล้วคุณครู
เป็นไรหน้ามืดแต่คุณ
หิวข้าว
อ๋อเดี๋ยวเอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน
เอาอะไรมาให้เรากินหน่อยโอ๊ย
นี่ไงเอาโยนไปให้แล้วคุณไม่เอาอ่ะ
โอ๊ยเราเป็นลม
ไปไหนปะ
เอ้า
อะไรอ่ะ
เราเป็นลม มาเกิดที่เตียงเฉยเลยอ่ะ
อ้าวคุณ เอากำ
มันนี่วันอะไรเนี่ย
ระวังนะคุณเอาอาหารไป
เอาเอ้ยเดี๋ยวมีอยู่ในนี้ปะ
เอาอาหารไปกินเอาอาหารไปกิน
โอ๊ยจะตาย
เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะ
โอ๊ยรีบกินก่อน
เออรีบกินรีบกินรีบกินเดี๋ยวซวยอีก
โอ๊ยมันเบื่ออาหารมันเบื่ออาหารอ่ะเดี๋ยวเรื่องอื่นเอาขนมปังก่อน
แม่งมีเบื่ออาหารด้วย
กินมันฝรั่งแล้วกินขนมปัง
ไอ้พวกนี้ เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่
นี่ปลูกงี้นี่
วายตายแล้วแล้วมัน creeper
เบอร์ดี้ไม่หน้าตาเหมือน creeper เลยอ่ะ
ใช่อะเบอร์ที่หน้าตาเป็น creeper มันจะเป็นยังไงวะหน้าตาคงน่ากลัวน่าดู
นี่เราปลูกแบบนี้นะปลูกซ้อนกัน2ชั้นจะได้ ไม่รกที่พื้นที่
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
สวัสดีเจนยูริสวัสดีค่ะอู้คุณเจ้าฮาน
อะไร
คุณครูมาอุ้ยตายแม่มดเหรอ
อะไร อะไร อะไรเฮ้ยอย่าปายาใส่ดิโกงโกงอ่ะโกงอ่ะปายาแล้วฮิวเลือดทำไมอ่ะ
คุณเจ้าฮานขอดูหน่อยนะคะว่าคุณขายอะไรอะค่ะ
โอ้ทุเรศอ่ะโกงอ่ะ
โอ้โห คุณครู คุณมาดูเจ้าคุณโจฮานดิ
อะไร โจฮานคืออะไร
โจฮานคุณโจฮานไง โจฮาน
ไหน
มาอยู่โอ้โหคุณโจฮานสุดยอดคุณขายอะไรของคุณเนี่ยโอ้
ดีไงของที่ผมขายเนี่ยมีทั้งรถมีทั้งจักรยาน เห็นปะ
โหไม่มีปัญญาซื้อเลยเนี่ย
มีมอไซค์ด้วยเตียงนอนเนี่ยคุณอยากไปอวกาศไหมผมมีด้วยนะยานอวกาศว่าคุณอยากจะลอยไปไกลเนี่ยคุณอยากไปมีโรงพยาบาลไหมผมมีรถโรงพยาบาลด้วยนะผมมีปัญหาใหญ่มากเลยตอนนี้
โอ้โห คุณครูลงมาหาคุณเจนนี่ สวัสดีฮะคุณเจนนี่ขายอะไรคะลองดูสิฮะ
นี่ ตี โอ้ยเธอ
สวัสดีลองดูสิ
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะจะตีมัน
โอ้ ผมขายเมล็ดนะฮะอู้เจนนี่ มีขายของกินด้วยเหรอเจนนี่สุดยอดไปเลย
คือเมื่อกี้ผมตีเธอเข้าไปแล้ว
ตีใคร
ตีเธอคนนั้นแหละที่ผมเอาจอบตีเธอ
เวรกรรมสวัสดีฮะลองดูเขาสิผมมีของเต็มเลยนะ
ได้โอ้โหเมล็ดจริงๆด้วยเมล็ดมีบอกของแต่ละหน้าด้วยนี่คุณกิฟต์ใช่ไหม
ใช
แล้วก็มีอาหารด้วยโอ้
่
copper render คืออะไรวะ
โอ้เมล็ดถุงละ500น่าสนใจมากเลยปลูกได้ตั้ง3ฤดูเนี่ยแต่โตใน11 day คืออะไรวะเนี่ยกระอ๋อหญ้า
11 วันปะ
เหรอโอ้โหหญ้าสัตว์ อาหารสัตว์อะ
เนี่ยผมมีฝันว่าอยากจะซื้อจักรยานสักคันหนึ่ง
โอ้ เจนนี่ของในเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเก็บไปดูแลเองให้เองนะ หมายความว่ายังไงอะ ก็นั่นแหละหมายความว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวฉันดูแลให้ไงเนี่ยฉันช่วยเก็บให้มันแยกกันไม่เป็นสัดส่วนกันไงเจนนี่นะ
เธอปากสั่นแล้วนะเกมนี้เธอพูดไม่ตรงกับคำพูดแล้ว
เอ๊ะ นี่ไงเจนนี่ฉันเก็บให้สะอาดเรียบร้อยเลยนะเอ๊ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะแต่จริงๆไม่ต้องก็ได้อะ
โอ้ย
อ้าว
ฉันตกลงมาจากที่นี่แหละ
คุณครู เหรอแล้วฉันรีบไปก่อนนะรีบแล้ว
เอาของเขาแล้วก็จากไปเฉย เร็วของกินใครหายไปปะ
อ้าวผู้หญิงชุดชมพูหายไปไหนแล้ววะผู้หญิงชุดชมพูอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว จะหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเธอก็มาแล้วแหละ
แล้วของกินของนางอะ
ของกินของนางผมเอาไปแล้ว
กินหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กินหมดเหลืออยู่6 อันไงแล้วผมจะบอกคุณว่าผมไม่ต้องห่วงนะชีเค้กหายไปไหนผมกินเองแหละ
โอ้โห
กินคนเดียวด้วยไม่แบ่งใครโคตรเฟี้ยว
เอ้ยยอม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 มากินไม่ค่อยออกอะ
เอาล่ะตอนนี้ฉันทำแปลงฉันทำฟาร์มเสร็จแล้วนะ
นี่เราเก็บได้ไหมเนี่ย
มาคุยกับลุงคนนี้ได้เลยเจ้าของร้านขายฟาร์มเนี่ยมาดูสิเธอ
จริงอ่ะโอ้ไหนดูสิ
โอเค
แคนเดียแคนเดียเธออยู่นี่เหรอแคนเดียโอ้สวัสดีจ้าคือฉันทำงานอยู่ที่เนี่ยเป็นผู้ช่วยเสริมมานะ
ส่วนผมเดี๋ยวพาคุณลุงคนนี้เอง
ไหนดูดิแคนเดีย
โอเค
โอ้ฉันรักงานนี้มากเลยละจ้า
ทำไมผมไม่เห็นมีอะไรให้ขึ้นว่ามี
โอ้ ฉันรักวัวมันร้องมอมอ
ร้านขายของ
เอาเวรกรรมอะไรวะเนี่ยไม่คะคุณลุงชื่ออะไรอ่ะคุณลุง
อ๋ออ่ะ หวัดดีฉันชื่อจิม
อ๋อจิ๋ม
จิมไม่ใช่จิม
อะไรไม่เหมือนกันเหรอคะ
ฉันชื่อจิม ไม่เหมือนกันคนละอย่างกันเข้าใจไหม
อ๋อเหรอ แล้วคุณลุงขายอะไรคะเนี่ย
เธอเป็นสาวน้อยที่อยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันไม่ได้ขายอะไรฉันเป็นคนมาเฝ้าที่นี่ดูแลสัตว์ต่างๆขอบใจมากนะที่ให้ดาบไอ้หนุ่มแกมันโง่
อุ้ย
อ้าวเฮ้ยเสกวัวมาเฉยคุณเสกวัวเหรอ
อุ้ย เขาบอกฉันเราลองถามเขาดูเขาบอกว่าช่วยขอวัวสักตัวหนึ่งได้ไหมแล้วเขาก็เลยให้วัวมาตัวหนึ่งอะ
อ๋อ แล้วเราจะเอาวัวไปทำอะไร
เอาเข้าคอกว่าของครู
แล้วคุณมีเชือกเหรอ
เนี่ยเชือก เนี่ย
วัวตัวโคตรใหญ่เลยด้วย โคตรเหมือนตัวจริงอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาได้แล้วคุณปิดประตูปิดประตู
เออ โคตรเหมือนตัวจริงอ่ะ
โอ้ อาหารให้ที่ไหนอะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะวัวปุริ
แล้วอาหารให้มันนี่ยังไงอะ
ไม่รู้จะไปรู้เหรอ
ป้อนจากมือเลยหรือนี่ยาเนี่ย feeder
ได้เหรอ
อาหาร
ได้เหรอ
เอ้ยมันรักแล้วมันรักแล้วโอ้
โอ
คุยกับมันได้ด้วย
้
มีแปรงด้วยแปรง
ยอดมาก
แปรงขัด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 ที่ขวานะที่ขวาโอ้
ให้แปลงเลยนะ
มันรักแล้วคุณครู
ดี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 ผู้หญิงเสื้อชมพูก็เดินตามมารักคุณด้วย
อันครูอันนี้คุณครูทำหน้าที่ขัดสัตว์นะ
ได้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 
อย่าทำพอยละไอ้หนูทำท่าดิ
อันไหนคือขัดสัตว์อันนี้ขัดสัตว์นะ
ต้องคลิกขวาคลิกขวาอย่าคลิกซ้ายไปตีมันนะ
อ๋อ เออโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยวัวออกมาได้
ไอ้ว้า
วัวออกมาได้เอาวัวเข้าแล้ว
ทำไงดีเนี่ย
เชื่อคุณอะเชื่อคุณ
เนี่ยเรียบร้อย
เคแล้วผมออกมาไม่ได้คุณรู้ไหมเนี่ยฮะ คุณขังวัวไม่พอคุณขังผมด้วย
<laughs> เราจะไปเอาทำประตูแป๊บนึงนะคุณครู
ทำประตูจะทำอะไรก็รีบทำผมโดนขังเข้าไปด้วยดิเฮ้ย
ได้แล้วมาแล้ว
โอเคแสดงว่ามันก็สามารถมีอิสระในการเดินออกไปข้างนอกได้ใช่ไหมฉันมีหน้าที่ที่จะบอกพวกเธอว่าจะทำยังไงต่อไปตามคำแนะนำของฉัน ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่พวกเธอได้มาตัวแรกก็คือวัว และฉันมั่นใจว่าเธอจะดูแลมันเป็นอย่างดี ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งเธอจะเลี้ยงตัววัวอีกตัวหนึ่งได้เอาให้มันมาผสมพันธุ์กันจากนั้นมันก็จะมีลูกเข้าใจไหม
เอาออกมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ก็วัวมันมีอิสระในการ
โอ้ ไม่ได้ปิดประตู มานี่จะวัว
มันเดินเข้าไปแล้วมันเดินเข้าไปแล้วมันเดินเข้าไปแล้ว
เราดึงเราจูงเนี่ยโอ้ยตายตาย
โทษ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 ลืมปิดประตูมัวแต่คุยกับลุงจิมอยู่
เอาไงดีเนี่ยเอาไงเนี่ยผูกไปอย่างนี้ได้นะ
ได้ไหม
หมอ
วัวหน้าตาน่ารักมากเลยแม่บอกเลย ไม่เคยเห็นวัวอะไรในเกม Minecraft น่ารักขนาดนี้มาก่อนเนี่ยที่พูดจริงๆรู้สึกเหมือนนึกถึงวัวในไหนรู้ไหม
ด้วยนะ
วัวใน Harvest Moon จริงๆเลย
เอ้ยอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินเอ๊ะเราต้องเอากล่องน่าจะมีกล่องสักกล่องนึงนะคะเอาไปวางไว้ตรงคอกวัวอู้มันโตแล้วนี่นะ เขียวเลยเขียวเขียว เฮ้ยทำไมมันโตเป็นบางอันน่ะ โอ้ผล achievement เอ๊ะปลูกเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว ในสุดผักที่อุตส่าห์ปลูกมาก็เติบโตพรุ่งนี้เราต้องรวยแน่ๆเลยอ่ะพรุ่งนี้เราต้องมีผักเยอะมากขาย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 
เป็นไงบ้าง โอ้ขายรัวๆเลย สุดยอดมาก very good มากเกมนี้
เอาไปให้วัวไปให้วัวกิน
ได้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 
อย่าลืมขัดวัวด้วยนะ
ได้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 
สวัสดีค่ะคุณจิม เอาดีโจฮัน
สวัสดีเจ้าวัว
สวัสดีฮะพี่สาวทำอะไรอ่ะ
สวัสดีคุณโจฮาน
ขอดูของหน่อยแปะ
ผมขายต้นอ้อไปทั้งหมด46 อัน42 อันได้เงินกลับมา100นะ
100 เดียวเหรอ
ร้อยเดียวกับอีก4 บาทอะ คือต้องบอกว่าหักลบออกไป20เลยนะก็เท่ากับว่าเราก็ได้เท่านั้นแหละเป็นงานของเราอยู่แล้ว
ตังค์เหลือ8 บาท
โอเค
ตรงนี้ปลูกนี่ แล้วก็ที่เหลือ เอาละรดน้ำวันนี้ก็รดน้ำเหมือนเดิม
เฮ้ยคุณมีตอไม้โผล่ขึ้นมาด้วยนะตอใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้พวกตอไม้พวกนี้มันมายังไงมาจากไหน ใครสั่งให้มา
เดี๋ยวใครสั่งให้มาเจ้าที่หรือเปล่า
เอาละรดน้ำเสร็จเรียบร้อย
ไปไหน
ฉันไม่อยากคุยกับคนแปลกหน้า มีอะไรเหรอ
แม่หนูไม่ฉันคุยกับคนแปลกแน่
มีอะไรจะคุยกับฉันเปล่าเนี่ยนายฮะ
อยากจะคุยกับเธอเหมือนกันแต่ฉันถามหน่อยเถอะฉันตีเธอครั้งเดียวเธอโกรธแต่ฉันเป็นปืนเป็นไฟได้ไงเนี่ย
ก็นายไม่เคยขอโทษฉันเลยสักครั้งอ่ะ
ถ้าฉันกูขอโทษนะฉันกูขอโทษไปแล้วแหละแต่ฉันก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าฉันเผลอตีเธอไปอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะเธอ
เธอตีฉันสองครั้งฉันไม่เคยตบเธอคืนเลยนะเนี่ย
เพราะเธอเป็น NPC เธอตบฉันคืนได้ไงแหละ
จะคุยอะไรก็ว่ามาเลย
คือฉันมีของอยากจะให้นะไม่รู้เธอจะเอาหรือเปล่า
เอาอะไร
เนี่ยเบอร์รี่เนี่ย
ไม่เอา
อ่ะลองเอาไปดูกัน เอาจริงด้วย
เฮ้ย โอเคเก็บของไว้นี่
เดี๋ยวเราต้องออกเดินทางไปหาดอกไม้ปะเนี่ยหรือยังไง
ออกไปหาเอางั้นแทงครู
โอเคได้ เราจะกลับมาตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
โอ้โหกินขนมปัง
ไม้แบบโคตรอภิมหาแบบเยอะ
ตัวละครมันมีเบื่อด้วยนะมันไม่อยากกินขนมปังอ่ะมันเบื่อมันไม่ยอมกินอ่ะ
เออเบื่อขนมปังเนี่ยกับตัวละครในเดอะซิมเลย
เนี่ยมันเบื่อมันไม่อยากกินอ่ะโอ้โหกินสโลว์มาก
อืม
ไม่อยากกิน เบื่อขนมปังอ่ะ
ทำไมเธอต้องกินช้าขนาดนั้นด้วย เธอได้ยินไหมกลืนไม่ได้คายไม่ออก อยากกินอะไรก็กินเถอะจริง
หรือว่าเราเตรียมทำไอ้นี่ดีกว่าแปลงผักสำหรับ พวก แตงโม ฟักทองอะไรเงี้ย
ๆอ่ะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราไปปลูก ฟักทอง
ฟักทองก็ไป
ปลูกแตงโมก่อนดีกว่า
ฟักทองแตงโมชัยโยโหฮิว
อ่ะแตงโมปึ๊บ เอ๊ะ
ชิบหายละ ติดค่าสถานะตาบอด
เอ๊ะ โอ้พระเจ้าช่วยอุ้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 ย
อะไรเหรอ
แตงโมปลูกไม่ได้อ่ะ มันปลูกไม่ได้ อ่ะ
เสียงอีกผมยังไม่ได้
ปลูกแตงโมไม่ได้
ทำไม
ฟักทองด้วยแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โน
เอ้า ผมเป็นลมสลบปั๊บมาตรงนี้เลย
โอ้แตงโมฟักทองปลูกไม่ได้
เอากำโอโอนะ
เอามันนับเป็นวันที่21ไปเลยเหรอเนี่ย
ใช่ผมสลบปุ๊บก็นอนเตียงเลย
งั้นต้องระวังอย่าให้เรานอน โอ้ปลูกไม่ได้ โคตรโหดร้ายอ่ะ
ทำไมทำร้ายจิตใจคุณแบบนั้น
จบแล้วอุตส่าห์ทุบแปลงผักชาวบ้านเขา
อ๋อฟูดเดอร์เนี่ยนะ
โอ้เราได้ 3,800 เลยเหรอเนี่ยโอ้ เมื่อวานเราขายผักไปกองหนึ่งอะได้มา 3,800
อ๋อ ดีเลยแล้วดีแล้วดีแล้วเงินตอนนี้เรามี178แล้ว
เอ๊ะหรือว่ามันปลูกไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเราถ้าเป็นพื้นที่ของเราเราจะปลูกได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิลองดูดิ
ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้จริงๆด้วย
จบละชีวิต
ไผ่ก็ขายได้ไม่ดีหรอคุณครู
ไข่ผมขายเมื่อกี้46อันได้เงินมา78บาทอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวคุณกิฟ
อะไรเหรอ
พอดีผมไปเจออันนี้มาเดี๋ยวส่งให้คุณดู อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ EFP เหรอ
เจอมาบนภูเขาอ่ะที่ไปเก็บดอกไม้มาเมื่อกี้
What เจอไปขุดขวดเลยนะเขาให้อ๋อเราได้แล้วที่รีดน้ำม่วงครู นี่นี่นี่
ได้มาไงอะ
อุ้ยตากู้มองตามด้วยแม่งเอ้ย
โอ ตาผมตาเดือกอยู่ด้วยแหละ
ตามองตามอ่ะ อึ๊บเว้ยเราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว
ขอบคุณมากครับ Gibpuri ที่คุณให้ของแบบว่านี่มาเอาไว้สำหรับรีดนมวัวเดี๋ยวผมวางกล่องอีกกล่องนึงกัน
คุณครูลองดูดิ
ชานี้มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะ Gibpuri
แล้วครูได้อะไรไปจากนางฟ้าไหมเป็นกระดาษ
เนี่ยน้ำตาล
ตอนครูคุยกับนางฟ้า
นี่อ่ะ
เขาไม่ได้ให้อะไรไปเลยเหรอ
เนี่ยให้มาแค่นี้แหละ
คุณครูอยากรดน้ำได้ไหมถามเขาก่อนดีกว่าว่ามีบุญรดน้ำขายอีกอันหนึ่งไหม
ลองดูลองดู
ยูรีฟมีอะไรขายป่ะเอา วันนี้ไม่เปิดร้านนะ
วันนี้ฉันไปเปิดร้าน
ยูรี ฟ
ร้านปิดแล้วเข้าใจไหมร้านปิด
ยูรีฟอ่ะ
ให้ฉันได้พักผ่อนให้ฉันได้พักผ่อนบ้างเธอคันหัวเลย
ไผ่
อ๋อไผ่ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการเลย โอ้คุณมายืนดูไผ่หลังบ้านผมเฟี้ยวฟ้าวเราตักผ้ามาก โอ้ my god
กินน้ำแล้วมันไม่หมดสักทีก็คืออะไรวะ What the
ทำขวดตาบอดเฉย
หิวน้ำอ่ะคุณครู
ใช่ใช่หิวน้ำนางเราขอดิ
กินน้ำนี่นี่มานี่มานี่นี่เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
ขอบคุณมากครับ
โอเค
เดี๋ยวเรากินต่อเลยแล้วกันน้ำ
กินให้เต็มกินให้เต็มกินน้ำเน่าเต็มเต็ม speed เลยเนี่ยโอ้ยสึกวิธีการทำน้ำไม่เน่านะมีอยู่นะคะรู้สึกว่าต้องใช้
เออ
ใช้กระดาษแล้วก็ใช้ไม่แน่ใจว่าใช้ถ่านปกติได้หรือเปล่าต้องใช้ charcoal แล้วก็ใช้กระดาษเอาไผ่มาทำกระดาษ ทำที่กอง
อ่าฮะ อ่า
นี่นี่อึ๊บอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้เราจิ้มอะไรไปวะ ไม่ได้
ไม่ได้อะ
อ๋อโอ้คุณครู
ว่า
คุณครูถ้าคุณครูกดคุณครูลองกดโต๊ะค้าไปแล้วคุณครูลองกดตรงลูกศรที่เป็นรูปชี้อ่ะชี้ไปที่ของที่เราจะคราฟได้อ่ะ
อ่า
กดแล้วมันมีวิธีการคราฟด้วยล่ะอุ้ยเราเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ๋อ เออจริงด้วย โคตรเจ๋ง
โอ้โหสุดยอดเลยอย่างนี้เราอยากได้อะไรเราก็รู้หมดเลยนะเนี่ย
โอ้เมล็ดแตงโม ใช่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 เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ทำแค่บางของได้ไหมนะไม่ได้ ต้องซื้ออย่างเดียวโอ้โหโคตรผูกขาดการค้า แกจะผูกขาดการค้าเกินไปแล้ว
ก็อาจจะเป็นวิธีการขายของเขาอะแหละ
โอ้ที่กรองน้ำมาแล้วเอาไว้สำหรับไปลงน้ำลงเหมืองแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเอากล่องวางนั้นแล้วกันนะจะได้โอ้โห โอ้โหเราตายแน่ครูลาก่อนนะ เราจะตายเราจะตายแล้วจะตายจะตายตายอุ้ยไม่ตายไม่ตายเราไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
ดูเมื่อกี้เราสู้อะไรเราเลือดหรือครึ่งแต่เราสู้กับซอมบี้เด็กขี่ไก่ โอเคคุณครูเดี๋ยวเราเอากล่องวางไว้หน้าร้านนะ
ได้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 
คุณครูเวลาคุณครูจะได้เก็บเพราะมันครูเดินอย่างนั้นนะ
เรา หิวอาหารเนี่ย
ขนมปังขนมปังกูขนมปัง
ไม่มีอะไรปะ โหแลดูมันเลือกกินมากเลยเนี่ยจอมขี้เลือกมาก
เนาะมันไม่อยากกินขนมปังเนาะโคตรดื้อเลยอะ
มันไม่อยากกินขนมปังผมก็ต้องทำแบบนี้แหละ กินเนื้อซอมบี้ไป ตอนนี้ผมยืน AFK อยู่นะครับเพราะว่าขยับไม่ได้เนื่องจากว่า
เพราะอะไรอะ
เรากินอาหาร กินเนื้อซอมบี้ไปนะครับเลยต้องรอนิ่งๆก่อน เครื่องเทศของหวานของสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
เอาครูมาครูอยู่ไหน
ดูเนี่ย เห็นคุณเดิน slow life เลย ไปไหนคุณนี่ไง
ไหนอะ อุ้ย อ่ะกิน
ตาเหลือกใส่แม่ง โอ
เป็นไง้
สุดยอด very good
เอากินอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เป็นไรคุณเอาเลยกินเลยคุณเลือดเหลือ 10% เอง
อังกูเลือดเต็มเหรอเอาเลือดเต็มเหรอเนี่ยโอ้โห
คุณกิฟกินเลย อะไรคุณกิฟสวยสวย
โอ้อิ่มมากเลือดเราเพิ่มเลยฟุบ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 เลยดูดิเห็นไหม
โอ้ ตีไง
แล้วว่าเราควรจะซื้อกล่องมาค่ะเอามาเก็บที่บ้านมากกว่าไหมเนี่ย
ตีเอาไป ซื้ออะไรอ่ะ
ไอ้กล่องขายของของเขาอะเราควรเอาไว้ที่บ้านเรามากกว่าไหม
กล่อง อ๋อ ควรจะซื้อมาตั้งที่บ้านเรานะน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า
ตั้งหน้าบ้านกันนะตั้งแบงผักอะ
ใช่ตั้งหน้าบ้านแล้วก็ขายอะไรเงี้ยมันน่าจะสะดวกกว่าการที่เราเดินไปไม่รู้ว่าของที่เราขายจะถึงมือคนที่จะได้รับหรือเปล่า
เขาแอบแบบเป็นพ่อค้าคนกลาง
เพราะว่าเจอซอมบี้ตีก่อน
พ่อค้าคนกลางขายโกงราคาขายหน้าบ้านตัวเองเป็นธุรกิจของตัวเอง
เป็นเพราะ ใช่ธุรกิจของตัวเองไม่ตามใจใคร
เราเอาอาหารวัวไปวางไว้ตรงวัวด้วยดีกว่ากูจะได้ให้เลยไง
อะไรเหรอ ใช่ใช่ถูกต้อง very good เลยครับผม
เรียบร้อยค่ะ
นอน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 อ้าว
เดี๋ยวนะเพิ่ง นอนยังเนี่ย
นอนแล้ว
โอเคหนึ่งสองนอนนอนนอน
นอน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 
นอนไม่
นอนไม่ขึ้นสองคนด้วยนะเห็นไหมสลีปคนเดียว เช้าวันใหม่อากาศที่แสนสดใส
สติกเกอร์ไลน์ Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
いいよダメよ。痛い痛い。恋なんてね、苦しいだけ。それは違う。月に誓う。信じるものは作られるはず。あなただけの女神に。